ทุกคนมะเดื่อชนิดนี้ทานได้นะ นี่ทำให้ดู นี่ทุกคน นี่ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมเต้คนป่านะครับทุกคนนะวันนี้เนี่ยผมเข้าพาทุกคนเข้ามายังในป่าแล้วนะครับผม นะช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวัน ที่ไหนฝนตกบ้างนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมตอนนี้ก็เวลานะครับเที่ยงวันทุกคนนะ ฝนเพิ่ง ตกเสร็จไปเลยชุดใหญ่ๆหนักๆนะครับผมก็ หลังจากฝนตกเสร็จผมก็เดินป่าเข้ามานะครับผมณเวลานี้ก็เที่ยงแล้วนะครับผมนะผมบอกเลยว่า เที่ยงวันนี้ยังกับ หกโมงเย็นนะครับผม ช่วงนี้ฝนตกทุกวันตั้งแต่เข้าเดือน เอ่อก่อนเมษานะครับฝนตกที่นี่ก็เกือบทุกวันนะครับแถวบ้านผมนะเกือบทุกวันเลย นะครับผม ก็ปีนี้เนี่ยไม่ได้สัมผัสอากาศแรงทุกคนนะป่านี่เขียวกระจุ่มเขียวกระจีดูครับรอบๆผมทุกคนเว้ยทุกคนก็เข้าเรื่องนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็พาทุกคนไปนอนห้างนะครับผม ซึ่งเป็นอีกห้างหนึ่งนะครับผมที่อายุงสร้างไว้นะก็เป็นห้างที่แบบ ผมก็ไม่เคยไปนะครับผม มาก่อนเลยนะครับก็เพิ่งกลับมาเดินป่า นะยังไม่นานนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูห้างนั้นลักษณะท่าทางหรือว่าความแข็งแรงทนทานเป็นยังไงนะครับให้เราพักผ่อนหลบฝนได้หรือเปล่านะครับนอนนะครับผมทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยเข้ามาในป่าได้สักพักทุกคนนะก็ ระหว่างทางก็ป่ารกมากผมบอกเลยนะเขียวแล้วก็รกมากนะครับผม โอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะโดนฝนนะครับข้าวของจะเปียกนะเดี๋ยวเดินทางต่อเลยดีกว่านะครับผมนะ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าเป็นยังไงผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมไปพร้อมๆกัน ว้าว ทุกคนครับตอนนี้ผมได้เดินมาถึงอย่าง ห้างแล้วนะ คนโหหลังใหญ่มาก นะไม่คิดว่าหลังจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ นอนได้สามสี่คนเลยนะเนี่ย นี่ครับนี่ ห้างครับผม โอ้โหหลังใหญ่มากทุกคน ไม่ธรรมดา นี่ โอ้มีต้นมะเดื่อด้วยมะเดื่อชนิดนี้ทานได้นะฮะ นี่ ว้าวทุกคนมะเดื่อ ต้นมะเดื่อนะครับ นี่โอ้ยผลเขา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา สุกแล้วนะทุกคน มะเดื่อสุกนี้ทานได้นะครับ อืมโอ้ ดูครับ ห้างโอ้โห ข้างบนนู่นเลยนะฮะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะ พาทุกคนมาดูมะเดื่อนะทานได้นะครับนี่มะเดื่อชนิดนี้ทานได้นะครับ นี่ครับทุกคนมะเดื่อชนิดนี้ทานได้นะ นี่ทำให้ดู นี่ทุกคน นี่นะครับ เราตัดอย่างนี้ออกไปนะครับผม ข้างในคราวนี้จะเป็นวุ้นนะ ทานได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องปอกเปลือก จริงต้องล้างน้ำด้วยนะทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวค่อยล้างน้ำ เดี๋ยวกินโชว์ก่อนดิบๆแบบดิบๆแบบอยู่ในป่าแบบ เอาชีวิตรอดเลยนะฮะ นี่ครับผม มันจะหวานนะ ข้างในจะเป็นวุ้น ความหวานจะอยู่ข้างในนี้นะครับผม กินก็ต้องระวังด้วยนะเพื่อมาลงแมลงครับ เพราะว่า พวกนี้บางทีมันมีแมลงนะครับผม แมลงเจาะเพราะว่ามันรสชาติหวาน นี่นะครับ เว้ยหา ไอ้ที่ความหวานมันอยู่ในวุ้นนี่นะทุกคน เดี๋ยวเช็คก่อน หวานนะอร่อยด้วย แต่ไม่กล้ากินเยอะเพราะว่าจริงๆมันต้องถ้ามันต้องห่อถุงเพื่อให้มันไม่ให้แมลงมันเจาะ เพราะความหวานมันคือวุ้นข้างในนี้นะครับผม นี่นะครับ คือความหวานของมันทุกคน เป็นน้ำผึ้งเลยนะ นี่แหละถ้าไม่มีชิ้นนี้ข้างในนะไม่หวานแต่ว่า ลูกนี้เนี่ย แมลงเจาะเยอะเกินไป ผมเห็นมีอะไรอีกต้นนะบนต้นเนี่ยลูกสุก รู้แมลงเจาะหรือเปล่านะ โอเคขึ้นห้างกันเลยครับผม โอเคทุกคนก็ นะว่าจะขึ้นห้างนะครับทุกคน ก็ดูครับ ไม่รู้ห้างนี่จะรับน้ำหนักผมได้หรือเปล่านะเพราะว่าตอกเนี่ย นะครับผม เห็นไหม มันบางแล้วก็ตอกมัดนะครับเพราะว่า ตอกเนี่ยหลายวันแล้วแห้งแล้วนะครับ ไม่รู้จะรับน้ำหนักผมได้หรือเปล่านะ หรือว่าผมต้องปีนตามทอยนี้ขึ้นไปหรือเปล่า นะครับผมดูนี่ ไม่รู้นะเนี่ยแต่ถ้าตัวเปล่าๆน่าจะขึ้นได้อยู่นะแต่ว่ากระเป๋ามันหนัก เดี๋ยวลองเช็คเถาวัลย์เส้นนี้ก่อนว่า มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ ในสวรรค์ขาดขึ้นมาเขาของในกระเป๋าเสียหายนะฮะ หรือว่าขึ้นลองขึ้นดูก่อน อุ้ย โอ้โห ครับผมเมื่อกี้ลองขึ้นนะครับผมนะแล้วก็ดึงเถาวัลย์ ไม่ปลอดภัยนะครับผมเสียงตอกเนี่ยมันดัง มันดังเหมือนมันจะขาดนะครับผม แล้วก็ผมก็ล่วงลงมานะครับนี่กางเกงขาดเลยนะ ดีนะครับผมขึ้นได้แค่สองขั้นนะ ขั้นสองขั้นนะกางเกงขาดแล้วนะฮะ <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยต้องไปหาเถาวัลย์ดินะเถาวัลย์ทุกคนนะเพื่อดึงกระเป๋าขึ้นไปนะครับผม ไม่งั้นเนี่ย ขึ้นทางกระเป๋าทั้งตัวผมเนี่ยบันไดมันรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับเพราะว่ากระเป๋าผมเนี่ย เฉพาะน้ำก็ห้าลิตรแล้วนะทุกคนนะ ห้าลิตรแล้วครับผมยังไม่รวมเข้าของเครื่องใช้อีกนะครับ ครับแล้วก็ตัวผมก็เจ็ดสิบห้านะครับผมก็แปดสิบมันหนักเกิน ถ้าสมมติตัวผมคนเดียวเนี่ยผมสามารถพยุงตัวเองได้นะครับให้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หรือไม่ผมก็ นะครับผม ดึงกระเป๋าขึ้นทีหลังนะครับมันจะได้ลดน้ำหนัก โอเคทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวหาเถาวัลย์ก่อน ครับตัวก็ตอนนี้หาเถาวัลย์ได้แล้วนะ เดี๋ยวเรามามัดกระเป๋าก่อน เถาวัลย์สดนี่ก็น่าจะใช้งานได้อยู่นะครับ ปกติ ถ้าเถาวัลย์แห้งเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจเลยแบบเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปก่อน โอ้ย ว้า ครับทุกคน ตอนนี้ขึ้นมาถึงแล้วนะ แล้วก็เอากระเป๋าขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมบอกนะ ไม่เคยขึ้นห้างไหนที่รู้สึกว่า ทางขึ้นมันเสียว แล้วก็แบบรู้สึกอันตรายขนาดนี้มาก่อนนะครับผม สงสัยขาลงเนี่ยผมคงต้องเปลี่ยนทางลงนะ <laughs> หย่อนกระเป๋าลงไปต้องลงทางอื่นนะ หรือว่าถ้าลงไปเก็บฟืนเนี่ยก็ต้องลงทางอื่น ผมดูแล้วบันไดเนี่ยไม่ได้เป็นแค่บันไดทุกคนนะ มันเป็นเสา ค้ำยันของห้างด้วยแล้วมันก็โดนบังตลอดที่เป็นขั้นบันไดนะครับผม มันก็จะอันตรายมากนะครับ ถ้ามันหักเนี่ยห้างสามารถเอียงหรือว่าพังได้นะครับนะประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วก็ อันตรายอีกจุดหนึ่งก็คือเขาใช้ตอกมัดทุกคนนะใช้ตอกมัด ซึ่งตอกเนี่ยมันโดนฝนทุกวันนี้ คงไม่แข็งแรงแล้วนะครับผมก็โชคดีแค่ไหนแต่ผมขึ้นมาผมไม่ร่วงนะแต่มันเหมือนมีมันตอกมันขาดอยู่มันไดขาดก็เลยว่าจะเปลี่ยนทางลงนะครับผม นะ กางเกงก็แตกนะทุกคน แตกยาวเลย เนี่ยต้องลงทางนี้ครับผมตรงนี้มีทางลงอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีทอยที่อายุงตอกข้างล่างนะครับผม ข้างล่างโน่นเลยทุกคนนะจะมีทอยอยู่สามารถลงได้ถึงต้นไม้จะลื่นเนี่ยมีทอย คอยพยุงเรานะครับผมทำให้การขึ้นลงมันง่าย ต้องเปลี่ยนทางลงทุกคนถามว่าอันตรายไหมอันตรายมากนะครับผม ไม่คุ้มเลยนะมาป่าคนเดียวด้วยนะครับถ้าตกขึ้นมานี่ผมบอกเลย ไม่คุ้มสุดๆโอเคทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะนั่งพักก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อย เตรียมไปหาฟืนนะครับผมก็ต้องเตรียมหาฟืนหุงข้าวหุงปลานะครับผม ตอนนี้ก็นั่งพักก่อน เออ
โอ้ใครมาทำที่
เออ
ที่พักไว้เอ้ยต้นมะเดื่อต้นใหญ่เลยนะ
ใช่นี่
โอ้โห กว่าจะเดินมาถึงร่องห้วยนี้ใช้เวลานานเลย เหนื่อยมากเลยแค่เดินมา
อันนี้กูก็มาครั้งแรกเหมือนกันแหละ
ถ้าขึ้นไปถึงข้างบนก็อืมไม่ไหวแล้วแหละ
จำขึ้นบันไดมึงระวังนะมึง
ทำไมอ่ะ
บันไดไม่ไม่ เออไม่ปลอดภัยว่ะ
สูงมากโอ้โห ดีนะ
อืม
เอ่อบ้านต้นไม้เลยนะกลายเป็นบ้านต้นไม้ต้นนี้เลยเอ้ยมันมีลูกมะเดื่อด้วยอะเต้
ใช่ ก็ ไม่ใช่ลุงผลไม้
เออแต่มะมะมะเดื่อใหญ่นี่มันก็ทานได้จริงๆมันทานได้แต่ต้อง ทานลูกที่แบบดีๆนะ
ใช่
อืม
มีไข่แมลงวันเดี๋ยวตายเดี๋ยวท้องเสีย
เพราะว่าไข่แมลงวันเยอะนะครับผม ก็เอ่อ ที่พักตรงนี้ค่อนข้างที่ดีเลย
นะทุกคนมีอาจารย์เชนมาด้วยกันอีกแล้วนะครับคนหนึ่ง
อ๋อมีทวารด้วยด้วย
ใช่มีถวันไปตัดมาไง
ยังไงเพื่อนเดี๋ยว
โอ้โหถ้ากูไม่ตัดถวันนี่ขึ้นยังไงก็ตก ยังไงก็ขัด
ดึงกระเป๋าหน่อยดิ
ยังไงตอกนี่ขันแน่
ดึงกระเป๋าให้หน่อยดิเพื่อน
ได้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 
พอเดินมาเป็นรุ่น
กล้องล้ม <laughs> เออ เออเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดึงให้ดึงได้ป่ะ
อ่าดึงเลยเต้
<laughs> เออ
ดึงเลยดึงเลย
เออกระเป๋าวิ่งเบาจังวะ
เฮ้ยกระเป๋าเบา
เออ
เอาอะไรมากมายอ่ะ เห็นนะโอเคถึงแล้ว
อืม ขึ้นมา ขึ้นดีๆนะ
โอเคครับผม นี่รถไฟมี
เปิดไฟหน่อยดิมืดวะ
อืม
อืม เอาเปลี่ยนกางเกงหน่อย
เก่งเปียกอ่ะ
เปียกเลยกางเกงแตกเลย
อ้าวทำไมอ่ะทำไมแตกจนได้อ่ะ
ขึ้นต้นไม้แตก
อืม อ๋อถึงกับขึ้นต้นไม้แตกเลย วันนี้มีเนื้อหมูนะ
อืม แล้วเราใกล้มาเหมือนกัน
เอาใกล้มาละ
อืม
สุดยอด
ทำเมนู ทุกคนระหว่างที่รออาจารย์เชนไปหาฟืนนะทุกคนนะตอนนี้เราแบ่งหน้าที่กันนะ ให้อาจารย์เชนไปหาฟืนนะแล้วผมก็จะเตรียมเมนูรอนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเอา ไก่นะครับผม ที่เราได้มานะเราจะเอาออก เรากระดูกออกทุกคนนะวันนี้เราจะทำเมนูย่างไก่นะครับ อืม นี่ครับผมเราได้แล้วนะครับผม ไก่เป็นแผ่นเลย เราก็จะใส่ เครื่องหมัก ปรุงรส
มึงบอกไม่พอให้ดู เกิดขึ้นเลย นี่สวยแม่งแถวนี้ก็ไม่ไม่มีอีกเออ
เราจะแล่ เราจะเอาเนื้อติดมัน มาทำเมนูสักหน่อย โห เดี๋ยวนี้จันกินหมูรู้วะ
โดยเฉพาะฟืนนี่ อื้อหือ เนี่ยสองสามพัน สองสามพัน บัวจะไปขาทอง บัวเขาพืชด้วยปีแบบนี้อยู่จริง นี่มันเลยก็เจอคือเนี่ยสัญญาอุ หลังคาก็ พยางอีกผืนหนึ่ง ถึงถาวร ยกเคปตับเบตับเลตับดอยดดูเลยบอกเขาอยู่ บัวตาตาถึงกว่าแบบนี้เอ้ยเลือกอีกบ่ แค่ว่าเมียว ติดตามใน YouTube อาดอมอยู่กว่า
หมักเรียบร้อย
อ๋อมีหมักด้วยเหรอ
อืมหมักแล้ว
โหหมักสีสวยนะ น่าจะอร่อยน่าดูเลยทีเดียว
ไม่ธรรมดา ผู้ชายคนนั้นอะ
อืม
เราจะย่างนั่งกรอบไง
แต่น้ำหมักว่าดาวน์โหลดอยู่เนี่ย
ตอนลงก็ตะไคร้ปลาขาวหลี
หมักนี่แกละหมัก น้ำมันนี่แกละหมักมั้ย หนักดีเว้ยเฮ้ย
ลวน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 ให้สุกไปเลย
เดี๋ยวดูแล้วนะปอนมั้ย อันนี้เครื่องเหนียวกว่ามั้ง
อืม
เราแต่ใช้อะเหนียวกว่านอก
หมดแล้วนี่
เมนูต่อไปเมนูอะไรเตะ
ก็เป็นเอ่
ย่าง
อย่างนะครับย่างไก่
โอเคเมนูย่างมีหลายเมนูแล้วใช่ไหม
ใช่ย่างไก่ฮะ
ย่างไก่บ้างนะครับผม
ไก่ ไก่ นี่ครับไก่หมัก สุดแสนอร่อย เชิญยาวไปนิดนึง ว้าว ครับทุกคนตอนนี้กับข้าวกับปลาของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ก็จะมีหมูทอดอาจารย์เชนนะครับ แล้วก็มี
ครับ
ลวนหมูนะครับ ใส่ผงลาบนะครับ แล้วก็ไก่ย่างนะครับ ผมนี่เลย เป็นไม้มาเลยครับ ผม ผมบอกเลยว่าเหมือนกินหมูหั่นนะครับ
ใช่ครับ
ผม
อืม
นี่นะดู แซ่บๆครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะฮะ
เอ้ย
แซ่บๆนะ
กับข้าวเยอะมากเลยมีแต่หมูทีนี้
หมู หมูป่า
<coughs>
นานๆจะได้กินเด็ดไว้ทีหนึ่งเนาะ
อืม ใช่
มีแต่หมู
และไก่ด้วย
ไก่ด้วย
ทั้งหมูทั้งไก่เลยนะ
อืม
อือหือสิ่งธรรมชาติไพเราะมากเลย
ครับ
<laughs> ดีมากเลยชอบอ่ะ ชอบมากๆอืม นี่ขนาดมัน ลาบนี่ไม่ได้ใส่อะไรไม่ค่อยมีอะไรนะแต่อร่อยนะ <coughs>
นานๆจะได้กินเด็ดไว้ทีหนึ่งเนาะ
อืม ใช่
มีแต่หมู
แล้วไก่ด้วย ครับตอนเย็นแล้วจ้ะ เย็นเลยโอ้โหอิ่มเลยวันนี้ คุมกับข้าวเฮ้ยกับข้าวอะไรไม่หมดเลยไม่ใช่
เออกินข้าวเสร็จก็ มุ่งนอนแล้วอาจารย์นะ
อ๋อไปกินกาแฟ